กู้ภัยสัตหีบลุยช่วยผู้ป่วยและอพยพชาวบ้านเกาะคาจังหวัดลำปางในขณะที่ระดับน้ำยังท่วมสูงบางพื้นที่ที่บ้านจอมปิงหมู่ที่ห้าตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะน้ำยังคงท่วมสูงค่ะเนื่องจากน้ำที่เอ่อล้นออกมาจากแม่น้ำวังอย่างต่อเนื่องหลังฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันขณะที่ทีมกู้ภัยยังคงฝ่ากระแสน้ำกลางชุมชนช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะในชุมชนบ้านจอมปิงกว่า สองร้อย ครัวเรือนน้ำทะลักเข้าท่วมสูงบางพื้นที่สูงเกือบ สอง เมตรกระแสน้ำไหลเชี่ยวจนไม่สามารถเดินทางเข้าออกพื้นที่ได้นาวาตรีกวินเจริญสิริประธานกลุ่มทีมตอบโต้ภัยพิบัติสัตหีบร่วมกับนายณรงค์บุญบรรเจิดศรีประธานมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนายวิสิทธิ์ชวลิตนิติธรรมประธานชมรมกู้ภัยสว่างบริบูรณ์และประธานมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานบางละมุงจังหวัดชลบุรีได้ส่งเรือท้องแบนและเรือยางจำนวนสิบลำพร้อมกำลังชุดปฏิบัติการทางน้ำเข้าให้การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตามบ้านและอพยพคนออกจากพื้นที่เสี่ยงที่น้ำยังคงท่วมสูงตลอดทั้งวันโดยได้เคลื่อนย้ายผู้สูงอายุและชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ต่ำออกมายังพื้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยนะคะขณะนี้พบว่ามีประชาชนบางส่วนยังไม่ยอมออกจากบ้านตัวเองค่ะเนื่องจากเป็นห่วงทรัพย์สินเจ้าหน้าที่ได้พยายามอธิบายถึงระดับน้ำที่ท่วมสูงขึ้นซึ่งอาจจะเป็นอันตรายได้อย่างไรก็ตามนะคะจากการเฝ้าสังเกตการขณะนี้ระดับน้ำบางพื้นที่เริ่มลดลงแล้วค่ะแต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่น้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะคะจึงต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด
นะคะการส่งออกแล้วก็ถึงแม้ถึงที่ประเทศอังกฤษแล้วเนี่ยก็จัดเป็นยาเสพติดนะคะซึ่งมีโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับนะคะ ค่ะ
เรียนเชิญนะครับผอหัวหน้าเรียนเชิญนะครับ
ที่ทางเจ้าที่สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังได้ทำการจับกุม กัญชานะครับกัญชาที่จับได้เนี่ยมีทั้งดอกกัญชากัญชาแท่งแล้วก็ที่เป็นมวลนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากทางรัฐบาลนะครับโดยท่านแพทองธารช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ ทางท่านธีรัตน์นะครับได้กำชับให้ทางหน่วยงานของกรมศุลกากรเนี่ยครับเข้มงวดในการตรวจสอบสินค้าทั้งนำเข้าส่งออกนะครับ ว่าอาจจะมีการลักลอบมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายในประเทศหรือว่าหน่วยงานต่างประเทศนะครับ ก็มีการตรวจสอบข้อมูลกันนะครับว่าสินค้าที่ส่งออกจากบ้านเราเนี่ยนะครับจะไปปลายทางที่สหราชอาณาจักรก็คืออังกฤษเนี่ยนะฮะ เอเย่นแล้วก็ผู้ส่งออกนะครับมาทำการตรวจสอบร่วมกันก็พบว่าล็อตแรกเนี่ยมันจะเป็นรู้สึกจะเป็นดอกกัญชาก่อนนะครับ น้ำหนักประมาณสักร้อยกว่ากิโลนะครับส่วนล็อตที่สอง shipment ที่สองเนี่ยก็จะเป็นกัญชาอัดแท่งนะครับกัญชาอัดแท่งแล้วก็กัญชาที่เป็นมวนบุหรี่แล้วก็มีดอกกัญชานะครับ ก็ เปิดตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีน้ำหนักทั้งหมดรวมนะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมนะครับมูลค่า
สหราชอาณาจักรแล้วมูลค่ามันจะเป็นประมาณสักเท่าไหร่ได้
ก็น่าจะประมาณสักผมว่าน่าจะประมาณสักร้อยล้านเพราะเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับที่เขาขายกันเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักกิโลสี่หมื่นแต่อันนี้อันนี้เราประเมินประมาณสักหมื่นเจ็ด ประมาณหมื่นหมื่นเจ็ดเฉลี่ยสักไม่ไม่เกินสองหมื่นประมาณนี้ครับ
อันนี้เป็นเป็นจากสายหรือว่าจากการสุ่มตรวจ
อันนี้ต้องยกเครดิตให้ทีมงานครับก็ไม่ใช่การการตรวจมีการตั้งโปรไฟล์ เงื่อนไขในการตรวจนะฮะแล้วก็การตรวจสอบข้อมูลนะครับคือถ้าตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่ามันเป็นบริษัทที่ ตั้งขึ้นมาไม่นานแล้วก็ไม่มีธุรกรรม อยู่ๆมันก็มีธุรกรรมขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็น ข้อสังเกตของทีมงานนะครับและก็มาประมวลกับข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ข้อกล่าวหาอย่างนั้นบ้างไหมครับ
อัน คืออันเนี้ยพระราชบัญญัติกัญชาเนี่ยตัวเนี้ยมันยังยังยังไม่อยู่มันยังไม่เป็น ยาเสพติดนะฮะการส่งออกเนี่ยก็เป็นเรื่องของเป็นของต้องจำกัดคือต้องขออนุญาตในการส่งออก นะครับ ก็เป็นเรื่องของการส่งออกไม่มีใบอนุญาตนะครับ
โอเคนะครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพ ข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน